อ้อมีสายเข้ามาแล้ว ฮัลโหลค่ะ
ครับ
น้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับอ่าพอดีผมเป็นนักศึกษาปอโทอะครับแต่ว่าอีกเทอมหนึ่ง
อ๋อ
อะอยาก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 จะแบบให้ชี้แนะแบบแนวทางหน่อย
ค่ะ
คือครับผม ตอนนี้มันเหลือแค่แบบ ทำทำเล่มคือเทอมเดียวก็จบแล้วอะครับ ส่วนปอตรีผมจบอ่าวิศวะวิศวะคอมแล้วก็ ปอโทจะเป็นแนวเกี่ยวกับพวก Data Science อะครับแต่ทีเนี้ยอยากจะสอบหมอเหมือนกันแต่ด้วยแบบเราควรจะอ่านตรงไหนก่อนนะครับ พวกภาษาอังกฤษก่อนไหมหรือว่าอะไรที่มันแบบสามารถจะ ปูพื้นให้มันเก่งได้อะ
อ๋ออ๋ออันนี้คือกำลังจะจบปอโทคือวางแผนจะเรียนให้จบเลยใช่ไหมคะปอโท
ครับ ใช่
อ๋อก็คือรอรอจบแล้วก็จะอยากเข้าแพทย์ต่อถูกไหมคะ
ผมเอ่อผม ผมแบบดูดูได้เงื่อนไขตัวเองมันน่าจะเป็นไปไม่ได้คือน่าจะต้องแบบทำงานด้วยอะครับอาจจะเป็นพวก ไม่ทำเว็บก็เป็น Data Science นะครับ หรือไม่ก็ อ่าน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 ่าจะมีสองทางนี้แหละ แล้วก็อยากจะอ่านหนังอ่านหนังสือแบบสอบไปด้วย
อืมค่ะ อ๋อ ก็คือแผนไว้ว่าจะทำงานพร้อมกับเตรียมสอบเข้าแพทย์ถูกไหมคะ
ใช่ครับคือมันติดเงื่อนไขด้านการเงิน มันไม่สามารถจะอ่านแบบ
อ๋อ อ่านเพียวๆได้
ถ้าเกิดผมมองว่าแบบสอบกสพทอย่างเงี้ยแต่คือคือคือเรื่องเรื่องเวลามันอาจจะต้องใช้เวลานานอะไรเงี้ยก็ไม่ fix แต่ว่า อยากจะให้แนะนำว่าเราควรจะดูพวกภาษาอังกฤษหรือว่าคณิตศาสตร์ให้มันต่อยอดความรู้แบบเราสะสมให้มัน ฉลาดขึ้นนะครับ ควรควรจะดูตรงไหนก่อน
คืออะอืมอ๋ออันนี้คือหมายถึงว่าอยากให้แนะนำในในเชิงของสอบสอบแบบเหมือนเหมือนเด็กที่ม
คือ
.หก ที่สอบเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะ คือตอนสอบเข้าอะค่ะคะแนนมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันจะแบ่งเป็นเฉพาะแพทย์อะค่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์คือมีชาวมีจริยะมีเชื่อมโยงค่ะอย่างละสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะส่วนอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นคณิตศาสตร์สิบสี่เปอร์เซ็นต์อังกฤษอีกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นสองตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดอะค่ะแล้วก็มีวิทย์สามตัวก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยรวมกันแล้วได้ยี่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยตัวละ เก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีไทยสังคมตัวละเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะก็คือเน้นที่เลขกับอังกฤษก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะที่สุด ตั้งสิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งตัว
อ๋อ
ใช่ค่ะ ส่วนวิทย์เนี่ยคือ มองว่าถ้าเรียนพวกอย่างนั้นมาฟิสิกส์อะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์แบบแค่เก้าเปอร์เซ็นต์ไงค่ะเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์เทียบกับสิบสี่มันก็แบบ คณิตกับอังกฤษก่อนมันก็จะดีกว่าค่ะประมาณนั้น
อ๋อได้ครับ
ใช่ค่ะ
ก็อ๋อสองสองคือเราเราก็ฝึกสองตัวให้มันเก่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยต่อยอดอะไรไปนี้ใช่ไหม คือของผมแบบวางแผนอาจจะต้องใช้เวลาห้าสามปีหรือห้าปีอะไรเงี้ยก็
ใช่ค่ะก็
ก็คือแค่อยากสอบได้เราไปเป็นหมอก็พอละ อ่า
อืม คือหมายถึงว่าอันนี้ <laughs> ขอถามนิดนึงอยากแบบทำงานเป็นหมอมากกว่าทำงานในสิ่งที่เรียนปอตรีกับปอโทมาเหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่ามันติดเงื่อนไขแบบความฉลาดมันไม่ถึงอ่ะ ก็เลยพยายามอยู่ เออแล้วเขามีทุนให้ด้วยเหรอครับถ้าเกิดเราสอบได้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราแบบ
อันเนี้ย
คือคือคือถ้าไปเรียนมันก็หาหาตังค์ไม่ได้เงี้ยมัน
อืม
เห็นที่ผมไป search ดูมันคือแบบถ้าเราไม่ค่อยมีฐานะเงี้ยเขาก็จะมีทุนให้บ้างแบบให้มันอยู่รอดได้อะ
อ่าค่ะคือ
เห็นที่ที่จุฬามันมี
ถ้าอืม อันเนี้ยจุฬาไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าของศิริราชคือมีเป็นทุนมีมีทุนอยู่ค่ะก็คือ เอ่อปกติค่าเทอมอะค่ะมันจะ เทอมละสามหมื่น สองเทอมก็คือหกหมื่นหกหมื่นต่อปีหกปีก็สามแสนหกถูกไหมคะ แล้วก็
ครับ
มันจะมีทุนแบบว่าให้ให้แบบอ่ะจ่ายค่าเทอมให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะมีแต่ก็แต่ละคนอ่ะก็คือไม่แน่ใจว่า เออสมัครทุนไปแล้วมันจะได้เหมือนแบบเหมือนเหมือนผู้ให้ทุนเป็นคนละคนละคนละคนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็มีไม่เท่ากันเหมือนกันแต่ถามว่าได้ไหมก็คือคิดว่าเพียงพอกับค่าเทอมแต่เรื่องค่ากินอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็คือก็คือคิดคิดว่าน่าจะทุนน่าจะไม่ครอบคลุมอะค่ะ เท่าที่รู้มานะคะ แต่ว่าในส่วนของแบบที่อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีหอพักให้หอพักก็เฉลี่ยแล้วก็ปีละหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ คิดว่าถ้าถ้าอยากถ้าถ้าอยากได้ทุนเนี่ยทุนอาจจะ เกือบหรือเท่ากับค่าเทอมอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่ว่าเรื่อง ค่ากินอยู่ค่าที่พักเนี้ยก็คือน่าจะไม่ครอบคลุมค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกศิริราชเหรอครับเพราะเพราะว่าผมเห็น อ่าอย่างที่ดูอ่าน้องเนาะก็คะแนนน่าจะเลือกที่ไหนก็ได้ทำไมเขาถึงไม่เลือกเป็นจุฬาผมเห็นว่าแรงค์มันสูงสุดแล้วก็เดินทาง
ค่ะ
ง่ายดี
อ๋อ
ทำไมถึงเลือกเป็น อันอันนี้สงสัยแบบส่วนตัวเฉย
คือ อ่าได้ค่ะก็คือจริงๆคืออืม
เห็นเห็นแล้วก็มี พี่มุกพี่มุกเขาก็เลือกศิริราชใช่ป่ะครับ ตอนที่เขาได้ที่หนึ่งประเทศอะ ห้าเก้าอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ก็เลย
โอ้ ค่ะ
มีโอกาสได้ถาม
อ่าก็คือตอนนั้นที่เลือกอะค่ะ คือตอนมปลายอยู่อยู่โรงเรียนเอ็มวิทอยู่มหิดลวิทยานุสรณ์มาก่อนนะคะแล้วเหมือนมันเป็นโรงเรียนประจำแล้วก็เพื่อนก็คือไปศรีราชกันค่อนข้างเยอะแบบปีละสักแบบ อ่ะอ่ะหกสิบคนเนี่ยคือน้อยแปดสิบคนคือเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละปี อ่ะหนึ่งคือเพื่อนเยอะค่ะสองคือสังคมอะค่ะคือส่วนใหญ่เวลาเลือกจะเข้าที่ไหนมันก็จะต่างกันที่สังคม ในเรื่องของเนื้อหามันต่างกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วความรู้แพทย์มันก็พอๆกันนะคะ แล้วก็ สังคมสังคมจุฬามันก็จะเป็นแนวแนวสังคมในเมืองอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนตอนนั้นเพื่อนส่วนใหญ่ในมหิดลวิทยานุสรณ์ก็จะไปศรีราชแล้วก็เด็กเตรียมหลายๆคนก็จะไปจุฬาแต่ถามว่าในศรีราชมีเด็กเตรียมเยอะไหมก็เยอะพอสมควร ประมาณเนี้ยค่ะคือเอาจริงๆก็คือเหมือน อันหนึ่งคือ รู้สึกว่าสภาพสังคมมันคล้ายๆเดิมสองคือก็คือชอบชอบที่ว่า เออเคยไปเข้าค่ายเหมือนเป็นค่ายหมอของศิริราชแล้วก็เออก็รู้สึกว่าประทับใจดีประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องการเดินทางเนี่ยอยู่เอ่อปกติบ้านไม่ได้อยู่ในเมืองค่ะ <laughs> ก็เลย เออไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะ ไม่ได้คิดว่าจุฬาเดินทางสะดวกกว่าประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองอยู่หออยู่แล้วแน่ๆก็อยู่ที่ไหนก็คือต้องอยู่หอประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
ใช่
ครับอ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
มูลนิธิ Ormschool มีวิสัยทัศน์ดังนี้ หนึ่ง สร้างความรู้ฟรีให้ถึง หนึ่ง ล้านคลิป สอง สร้างซุปเปอร์เมนูความรู้อันเป็นแพลตฟอร์มการเรียนที่ทรงประสิทธิภาพ สาม สร้าง Ormschool Complex เพื่อเป็นพื้นที่สะสมประสบการณ์ จำนวนเงินบริจาคไม่สำคัญเท่าความฝันที่จะสร้างความรู้ดีๆ ให้ฟรีเสมอไป และได้เห็นเรื่องราวชีวิตใหม่ได้เกิดขึ้น บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชีมูลนิธิ Ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปด หกหกสามสามสอง แปด ขออวยพรให้ผู้บริจาคทุกท่านสมองใส หน้าใส และมีจิตใจที่สดใส เสมอไป รายละเอียดทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ormschool ดอท org ดอท org นะครับ